ตายเว้ย
สวัสดีค่ะ มาพบกับแสงเทียนอีกแล้วนะคะ วันนี้แสงเทียนจะพาแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดู New Nissan Navara ตัวใหม่เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า Nissan Navara ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง และก็อะไรที่ว่าโดดเด่นกว่าเดิมไปนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ Navara ตัวใหม่นี้ก็คือมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ สีดำพร้อมกับโลโก้นิสสันเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสวยโดดเด่นขึ้น เขาเรียกว่า ชื่อของเขาเลยก็คือ กล้าเพื่อคนแกร่งนะคะนิสสันนาวาร่าใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ถึงสี่ดวงเลยนะคะ แล้วก็มามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ อ่าสองดวงล่างก็จะเป็นไฟต่ำด้านบนก็จะเป็นไฟสูงนะคะนิสสันนาวาร่าตัวนี้นะคะ มีเครื่องยนต์ สองจุดสาม Twin Turbo นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่สูบนะคะ ตัวนี้ สี่ร้อย แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยตรงนี้ค่ะ สวยงามเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านด้านข้างกันค่ะ เปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะโฉมรูปลักษณ์ภายนอกก็คือสวยขึ้น ล้อนี่ก็ขนาด สองห้าห้าหกห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ของโยโกฮาม่าสวยนะคะ ตอนนี้ตกแต่งมาสวยมาก มาดูด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ เนี่ยมีกล้องรอบคันแล้วก็ไฟเลี้ยวให้เราด้วยตรงนี้ตรงกระจกมองข้าง ตัวนี้นะคะเหมือนเราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับอัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราลืมล็อกรถหรือยังหรือว่าอะไรยังไง ถ้ากระจกพับปุ๊บโอเคเราล็อกแล้วค่ะ ตามมาค่ะ ตัวนี้ มาพร้อมกับ ฝาท้ายใหม่ค่ะ นิสสันนาวาร่าตัวใหม่นี้นะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะทำให้มีน้ำหนักเบานะคะ เหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆเนี้ยค่ะ สามารถยกได้แบบสบายมากเบามาก แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ออกแบบมาให้เราแบบใหม่เลยเป็นสองระดับนะคะ เหมือน ตัวเล็กๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่าเป็นผู้ใช้งานตัวเล็กๆ สามารถขึ้นได้สะดวกสบายขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถึงสี่จุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีระบบเตือนแบบถ้าเราขับรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มันจะมีระบบแบบช่วยดึงกลับมาเข้าเลนเดิม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดื้อรั้นขนาดว่าเราพยายามจะออกแล้วมันก็พยายามดึงกลับไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอ่า ตะขอยึดสี่จุดแล้วก็รางเลื่อนนะคะ มา แล้วก็มาพร้อมกับไฟไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว C นะคะ ออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ นิสสัน Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาใหม่นะคะ ที่ผลิตมาในนิสสันนะคะ ไม่เคยมีในนิสสันมาก่อนเนาะ สีเทาตัวนี้สวยงามมากเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสีดำ มาดูภายในกันค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยใหม่นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยเนาะ แล้วก็มีโลโก้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ สีแดง โลโก้นิสสันสีแดงเลยนะคะ หน้าจอแสดงข้อมูลขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ อ่าเราสามารถเลื่อนดูกดปุ่มคาเมล่าเพื่อดูกล้องรอบคันได้นะคะ ว่ารถเราด้านข้างมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็มาพร้อมแอร์ออโต้อัตโนมัติ แยกแยกฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีโหมดปรับ ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อ four low ขึ้นลงต่างๆนะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตชาร์จเร็วด้วยนะคะ เสียบสายชาร์จแบตนะคะ มาพร้อมกับกระจก acoustic glass กันเสียง บานหน้าแล้วก็คู่หน้านะคะ กันเสียงรบกวน เสียงดังจากภายนอกเข้ามาด้านในอะค่ะ ได้ดีเงียบเลยทีเดียวนะคะ กันเสียงได้ดีมาก แล้วก็เบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งใหม่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเบาะกัน เบาะนั่งออกแบบมาใหม่นะคะสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็มีสกรีน ตรงนี้เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เฉพาะรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ เป็นลายแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังมาพร้อมกับนี่ด้านหลัง เบาะนั่งด้านหลังออกแบบใหม่นะคะทำให้ลดอาการเมื่อยล้านั่งสบายมากขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังด้วย อย่าลืมนะคะ ในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ สิบสาม นี้นะคะ ทางบริษัท นิสสัน vns Auto Sale นะคะ จัดงานทดลองขับนิสสันนาวาร่าใหม่ของเรานะคะ ที่โชว์รูมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากทดลองขับ อยากชมรถนี่นาวาร่าตัวใหม่นะคะ สามารถลงทะเบียนลงชื่อฝากชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ได้ใต้โพสต์เลยนะคะ เดี๋ยวแสงเทียนจะติดต่อกลับไป แล้วก็มาร่วมลงทะเบียนทดลองขับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ มาจองในงานรับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ อาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมต่างๆนิสสันแต่ละรุ่นนะคะ ทักแชทสอบถามหาแสงเทียนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวแสงเทียนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ